นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะเราอยู่ตรงหน้าโดมเลยเราอัปเดตบรรยากาศนี่คือด้วยเนาะเราได้รางวัลอะไรเอ่ยวันนี้เนี่ยครับ
รองชนะเลิศอันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับสองก็ที่สามใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่
อ่า
ฟันแท้หนึ่งคู่รองชนะเลิศอันดับสอง
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับอันนี้คือเจ้าอะไรครับเฮียครับ
เพชรเก้านคร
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 เป็นยังไงครับในเรื่องของอายุตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลากี่ปีครับ
ก็ สองปีห้าเดือน
ครับ
สองปีห้าเดือนฟันน้ำนมเพิ่งหลุด
สองปีสองปีห้าเดือน
ห้าเดือนฟันน้ำนมเพิ่งหลุด
โอเค ครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของสรีระเนื้อตัวหลานๆต้องบอกว่าตัวนี้น่าติดตามแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้หรือไกล ตัวนี้อีกหนึ่งตัวพันธุกรรมที่เป็นโครงสร้างในเรื่องของความเสมอตัวสมดุลแข้งขาหน้าตาเขาที่เป็นรูปแบบของคำว่าควายงามเนาะ
สมัยใหม่เนาะสมัยใหม่
ใช่ เป็นควายงามแต่เพิ่มเติมก็คือจะเป็นในเรื่องของหน้าตาโครงเขาที่ใหญ่ขึ้น
ไฟงาม ใช่
เก็บสรีระได้ดีขึ้นเป็นลูกของใครเอ่ย
ลูกเพชรพันตัน
เพชรพันตัน
หลานเจ้าซัน
ครับ
เสียไขขอนแก่น
ครับนี่
ก็เรา ป๋าปังทองสุขอะเนาะ
ครับนี่จะมีในเรื่องของ อ่าทรงตัวที่ดูแน่นๆเนื้อไว้ก่อน
น่า
ฟังแม่ล่ะครับ
ฟังแม่เหรอปานสุริน
ปานสุรินทร์
แม่เป็นลูกสาวปานสุริน
ต้องบอกว่าตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของหัวเบา คอหัวยก เติมเข้าไปด้วยไหม
อ่าครับครับ
รู้สึกอย่างนั้นไหมเฮียครับ แล้วก็ในเรื่องของความยาวของลำตัวแต่เราก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนี่คือบรรยากาศที่อยู่งานแพร่เลยอยู่อำเภออะไรเอ่ยตรงนี้
อำเภอเก้าที่นี่หรือที่บ้าน
ใช่ที่นี่ก่อน
ที่นี่สูงเม่น
อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ต้องฝาก
แพร่ จังหวัดแพร่
ความคิดถึงหาผู้ใหญ่คนจัดงานด้วยเนี่ยครับเพื่อจะได้ส่งต่อความรู้สึกตรงนี้
อ่าครับ ครับครับ
ฝากถึงทางบ้านครับ
โอ้ปีนี้คนเยอะมาก
เยอะไหมครับ
เจ้าภาพจัดได้ดีมากเลย ครับ
เอาเลยเยอะๆเลยคนจัดงานจะได้ยิ้มใหญ่
แล้วก็ คนจัดงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับ ครับ
จัดได้ดีมาก เยี่ยมเยี่ยม
ปีหน้า ปีหน้าเป็นยังไงครับ
ปีหน้าก็น่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้มั้ง
เห็นเจ้าของเห็นเจ้าของสนามบอกว่า
<laughs> เห็นเจ้าของบอกใช่เจ้าของสนามบอกครับครับ
จะมีถ้วยพระราชทานด้วยครับในซีซั่นหน้าในรอบหน้าในครั้งที่สามครับจะเกิดขึ้นเนาะแต่ต้องบอกว่าในช่วงเวลาจะปลายปีจะขึ้นเทศกาลปีใหม่เนี่ยต้องบอกว่าต้องมาเที่ยวทางเหนือด้วยเหมาะมากอากาศเด่นกำลังดีเลย
ครับครับ ครับ ครับ แล้วก็ เหมาะมากเหมาะมากครับ ครับแล้วติดถนนหลักทางผ่านพอดีครับ
คุยยิ้มใหญ่เลยล่ะเนี่ยเจ๊เป็นไงบ้างครับความสุขตรงต่อความสุขหน่อย
สนุก
สนุก
สุดยอด
ฝากพิกัดฟาร์มด้วยครับ
<laughs> อ่าฟาร์มอ่าอยู่เก้าเลี้ยวตำบลหัวดงเหมือนกัน
ครับ
อ่านครสวรรค์
นครสวรรค์
อ่าเก้านครฟาร์ม
แวะผ่านไปผ่านมา
แวะได้เลย
ครับ
ครับติดถนนหลักเหมือนกัน
เบอร์โทรเลย
ศูนย์ แปด หนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ
สาม สอง หก หก แปด อ่าเฟซก็ทีไทย ติดต่อได้แต่ไม่ตลอดเวลานะต้องนัดก่อน
ครับ อันนี้เฮียอะไรนะครับ
เฮียตี
เฮียตีครับเฮียตีเฮียตีก็จะมีควายที่เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มก็มีแล้วก็จะมีนี่เนี่ยพ่อพันธุ์ของเราที่ร่วมด้วยในการพัฒนาใช่ไหม
ครับครับ มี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  อ่า ครับครับ
อยากจะในเรื่องของโครงการทับตัวจริงนั่นนี่มีไหมครับให้กับเกษตรกร
น่าจะมีแหละเดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อน
เตรียมความพร้อมโอเคเดี๋ยวรอก่อนว่าเขายังเป็นหนุ่มกำลัง
นิดนึงใช่ นิดนึง
พยายามให้พี่น้องเห็นตามสนาม
เพราะเรา เราตั้งใจจะ
เดินสนาม
ไม่ใช่จะขยายพันธุ์
เออ
ควายยักษ์
จะไปไหนเอาคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนจะไปไหน
เราตั้งใจเลย
แผนของเราในการเดินทาง
อ๋อจะก็อีกอาทิตย์หน้าก็เชียงใหม่
ครับ
ประกวดเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็น่าจะไปเรื่อยๆมั้ง
ไปมาแล้ว
ไปมา
เรา
ครับ
กลับเต็นท์ได้
ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายเฮีย
บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย
ครับ
บายครับ
คุณมงคลเนี่ย